ตอนที่เก้าสิบเอ็ดฆ่าฆ่าคนเป็น เจียงซื่อเดินทางไปพบกับอาเฟยตรงสถานที่ที่เพิ่งเช่าไว้ ขอบใจเจ้ามากลำบากไม่น้อยสินะ อาจเป็นเพราะเดินทางอย่างเร่งรีบจึงทำให้อาเฟยมองดูแล้วดำคล้ำกว่าเดิมไปเล็กน้อยแต่ยังคงกระฉับกระเฉงดังเดิม คุณหนูกล่าวอะไรเยี่ยงนั้น การได้รับใช้คุณหนูไม่ได้ลำบากเลยอาเฟยยิ้มแล้วโบกมือ มีทั้งเงินมีทั้งอนาคตเหตุใดต้องรู้สึกลำบากเล่า คนคนนั้นเป็นอย่างไรบ้าง อาเฟยส่ายหน้ามองไปทางเจียงซื่อดูเหมือนจะกล่าวอะไรออกมาแต่ก็หยุดไว้ เจียงซื่อไม่ได้รีบร้อน นางรอคำตอบของอาเฟยอย่างเงียบๆนางพยายามอย่างสุดความสามารถแล้วท้ายที่สุดจะเลือกอย่างไรคงต้องแล้วแต่ผู้เลือก อาเฟยยิ้มออกมาแห้งๆแล้วมองเจียงซื่อพี่ชายผู้นั้นเดินทางตามข้าเข้ามาในเมืองด้วยขอรับ เจียงซื่อวางถ้วยน้ำชาในมือลงเขาจะมาพบข้าให้ได้งั้นหรือ หากไม่ใช่เพราะเหตุนี้นางเองก็คิดมาออกถึงเหตุผลที่คนผู้นั้นจะเดินทางเข้ามาในเมืองหลวง อาเฟยชะงักลงถูกต้องขอรับ เขากล่าวว่าจะมาพบคุณหนูให้จงได้ข้าพยายามสลัดเขาทิ้งแต่ไม่อาจทำได้ จึงต้องยอมให้เขาติดตามมาด้วย แล้วเขาอยู่ที่ใด ข้าจัดการให้เขาพำนักในโรงเตี๊ยมแล้ว คุณหนูประสงค์จะให้เขาเข้าพบหรือไม่ เจียงซื่อครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะพยักหน้าอืมช่วยเตรียมการให้ด้วยข้าจะไปพบเขา เขาสืบหาสาเหตุการเสียชีวิตของคู่มั่นสาวมานานกว่าสิบปีและฆ่าตัวตายต่อหน้าหลุมศพของคู่มั่นหลังจากฆ่าฆาตกรได้คนเช่นนี้แม้นไม่กล่าวถึงความจริงใจของเขาหากพูดถึงความตั้งมั่นแล้วก็ทำให้ผู้ที่ได้ฟังสะเทือนใจได้ ในที่สุดเรื่องของหลิวเซียนกูก็จบลงอย่างสมบูรณ์หากนางปฏิเสธที่จะพบเขาไม่รู้ว่าชายผู้นั้นจะทำเรื่องบ้าคลั่งใดในเมืองหลวงเมื่อถึงเวลานั้นคงจะปวดหัวน่าดู คุณหนูจะไปพบเขาที่ใดที่โรงน้ำชาเทียนเซียงดีหรือไม่ ที่นั่นไม่เหมาะสมเจียงซื่อส่ายหัว คนผู้นั้นไม่ได้เหมือนอาเฟย แม้ว่าอาเฟยจะเป็นเพียงอันธพาลตามท้องถนนแต่เขาก็เป็นคนในเมืองหลวงไม่ว่าจะไปที่ใดก็ไม่มีใครจับตามองแต่หากเป็นเขาผู้นั้นถ้านับพบในโรงน้ำชาคาดว่าจะเป็นจุดสนใจไม่น้อย หลังจากครุ่นคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้เจียงซื่อจึงได้ตัดสินใจว่าพาเขามาที่นี่ อาเฟยลังเลเล็กน้อยคุณหนูจะให้เขามาเจอที่นี่จริงหรือขอรับ เจียงซื่อยิ้มอย่างไรเสียที่นี่ก็เป็นบ้านเช่าไม่สำคัญอะไรหรอก ตกลง ข้าจะไปพาเขามา เจียงซื่อนั่งบนเก้าอี้หวายรออย่างอดทนส่วนอาหมานหยิบพัดกลมขึ้นมาพัดวีให้นางอยู่ด้านข้าง เสียงจักจั่นบนต้นไม้ส่งเสียงร้อง ในที่สุดอาหมานก็ทนไม่ไหวนางเหน็บพัดไว้ที่เอวก่อนจะดึงชายเสื้อของเจียงซื่อและเอ่ยถามว่าคุณหนูเจ้ากะเมื่อคืนนี้คุณหนูถูกเจ้าคนโรคจิตนั่นรังแกหรือไม่เจ้ากะ เดิมทีนางไม่ได้คิดมากเกี่ยวกับเสียงตบนั่นแต่เมื่อคิดไปคิดว่าจึงรู้สึกว่าไม่ปกติ หากว่าคุณหนูไม่ได้ถูกเขารังแกแล้วจะไปตบเขาด้วยเหตุใด เจียงซื่อลืมเงยหน้าขึ้นเหลือบมองอาหมานอารมณ์ของนางจมดิ่งในทันใดเจ้าอย่าได้กล่าวถึงเรื่องเมื่อคืนนี้อีก อาหมานหุบปากของนางลงถ้าอย่างนั้นหมายความว่าถูกเขารังแกจริงๆโทษเอ๋ยตัวข้าบ่าวสมควรตายเจ้ากะบ่าวควรจะเข้าไปช่วยคุณหนูไว้ตั้งแต่แรก อาหมานเจียงซื่อส่องเสียงลอดไรฟันใบหน้าขาวผ่องของนางแดงระเรื่อ นางไม่ได้เขินอายทว่าเป็นความโกรธ เมื่อนึกถึงการกระทำอันกล้าหาญของไอ้หมอนั่นแต่ในตอนนั้นนางกลับไม่กล้าที่จะสั่งสอนเขาเจียงซื่อกระทอวิจินแต่โกรธตัวเองมากกว่า เจ้าเด็กคนนี้ก็จริงเชียวเรื่องมีมากมายนางไม่พูดกลับมาพูดถึงเรื่องนี้ อ้าว ดูเหมือนอาเฟยจะกลับมาแล้วนะเจ้ากะเมื่ออาหมานเห็นว่าคุณหนูของนางโกรธจริงๆจึงได้รีบปลีกตัวหนี อาเฟยเดินเข้ามาด้านในตามด้วยชายร่างสูงใหญ่อยู่ข้างๆคุณหนูผู้นี้คือฉินเจียงจวินอาเฟยรีบแนะนำกับเจียงซื่อ เจียงซื่อจ้องมองไปยังชายผู้นั้นและพยักหน้าอย่างสุภาพแต่ดูเหินห่าง ในตอนนั้นนางไม่มีผู้ใดเป็นจังหวะที่พบเข้ากับอาเฟยคนเช่นนี้สามารถทำได้ทุกอย่างเพราะกลัวตายแต่แท้จริงแล้วควบคุมง่ายยิ่ง แต่ชายตรงหน้านางที่เป็นคนไม่กลัวตายและไม่มีสิ่งใดต้องกังวลในโลกนี้นางอาจไม่มีความสามารถพอที่จะรับมือ สำหรับคนเช่นนี้จึงเป็นเรื่องปกติที่ควรจะสุภาพด้วยจากนั้นส่งเขากลับไปอย่างปลอดภัย เจ้าคือคนที่เขียนจดหมายหรือชายผู้นั้นก้าวไปข้างหน้าและไม่รอช้าที่จะเอ่ยถาม อาหมานเดินเข้ามาหยุดอยู่ตรงหน้าเจียงซื่อในทันที นางขมวดคิ้วและดุว่าเจ้าเป็นใครมาจากที่ใดทำตัวไร้มารยาทกับคุณหนูเช่นนี้ เจ้าทำให้คุณหนูของข้าตกใจกลัว อาหมานเจ้าออกไปก่อนเจียงซื่อไล่อาหมานออกไปและพยักหน้าเล็กน้อยให้กับชายผู้นั้นคือข้าเอง เจ้ารู้ได้อย่างไรชายผู้นั้นดูท่าทางตื่นเต้น ข้าไม่สามารถบอกเจ้าได้เจียงซื่อยิ้ม แท้จริงสำหรับฉินเจียงจวินเรื่องนี้สำคัญหรือท่านได้ในสิ่งที่ต้องการแล้วยังไม่พออีกหรือ ข้าชายผู้นั้นกำหมัดไว้แน่นและจ้องไปที่เจียงซื่ออย่างไม่ขยับเขยื้อน อาหมานเริ่มเกิดความประหม่า นางสัมผัสได้ว่าชายตรงหน้านางไม่ธรรมดาแม้แต่นางยังอาจรับมือได้ไม่ง่าย อาเฟยก็ประหม่าเช่นกัน ระหว่างทางที่เดินทางมาเขาและพี่ชายผู้นี้นับว่าผูกพันกันบ้างประเดี๋ยวหากถูกคุณหนูจัดการเขาควรจะเข้าไปช่วยร้องขอดีหรือไม่ ข้ายังมีคำถามจะถามชายผู้นั้นจ้องไปที่เจียงซื่ออย่างกลัวว่านางตรงหน้าจะหนีไป อีกแค่คำถามเดียว เจียงซื่อยิ้มขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติและอ่อนโยนเชิญฉินเจียงจวินเอ่ยมาเถิด ภรรยาของข้าไม่รอข้าแต่นางไปเกิดใหม่แล้วจริงหรือ เมื่อเห็นชายผู้นั้นกระวนกระวายใจอาเฟยก็ทำท่ากลอกตา ชายคนนี้ตามเขามาเมืองหลวงด้วยระยะทางหลายร้อยลี้เนื่องด้วยสิ่งนี้ เขาก็สามารถตอบคำถามนี้ได้เห็นได้ชัดว่าเป็นเรื่องไร้สาระที่คุณหนูสร้างขึ้น เจียงซื่อนิ่งเงียบ นางเข้าใจพฤติกรรมของผู้ชายผู้นี้ดี ในสายตาของใครๆนี่อาจเป็นคำถามที่ไร้สาระแต่สำหรับชายที่คิดถึงเพียงภรรยาของเขามานานกว่าสิบปี นี่เป็นแรงจูงใจของเขาที่จะมีชีวิตอยู่หรือตาย ดังนั้นเขาจึงไม่รีรอที่จะเดินทางมาหลายร้อยลี้เพียงยืนตรงหน้านางผู้ช่วยเขาไขปริศนาและเอ่ยถามคำถามนี้ หากเป็นคนอื่นถามคำถามนี้คงไร้สาระหากเป็นคนอื่นตอบคำถามนี้ก็ช่างน่าขัน แต่ในสถานการณ์เช่นนี้คนที่เอ่ยถามดูจริงจังอย่างยิ่งเขาแค่อยากจะได้ยินคำตอบจากคนตรงหน้านี้ ฉินเจียงจวินคิดว่าภรรยาของท่านเป็นคนอย่างไร นางเป็นสตรีที่ดีที่สุดใจดีเข้มแข็งและน่ารักคำเยินยอที่สวยงามออกมาจากปากของเขา เจียงซื่อยิ้มภรรยาของฉินเจียงจวินเป็นคนดีมาก นางจะไม่ตกนรกและต้องทนทุกข์ทรมานอย่างแน่นอน ข้าคิดว่านางคงจะไปเกิดใหม่นานแล้ว ชายผู้นั้นตกใจจนเซถอยหลังไปสองสามก้าวเขายกมือขึ้นกุมหน้าของตนไว้ ท่ามกลางแสงแดดแผดเผาชายร่างสูงใหญ่ยืนอยู่ในลานร้องไห้ออกมาอย่างไร้เสียงจักจั่นที่ซ่อนตัวอยู่ในต้นไม้ก็เงียบทันใดพวกมันหยุดเสียงร้องอันน่ารำคาญลง โอ้หากว่าภรรยาของพี่ชายไปเกิดใหม่แล้ว นางน่าจะกลายเป็นสาวแล้ว อาเฟยทนไม่ไหวกับบรรยากาศเคร่งขรึมเช่นนี้จึงกล่าวติดตลก ชายหนุ่มหยุดลง จากนั้นวางมือลงดวงตาเป็นประกาย อาเฟยไม่กล้ากล่าวอีกต่อไป เขารู้สึกว่ากำลังรนหาที่ เออพี่ชายสิ่งใดควรถามก็ได้ถามแล้วข้าพาท่านกลับไปยังโรงเตี๊ยมไปกินข้าวกันเถิด ชายผู้นั้นส่ายหัวข้าไม่มีเงินกินข้าว เงินก้อนเดียวของเขาถูกใช้ไปเมื่อตอนเข้าเมืองหลวงแล้ว ข้าเลี้ยงเองกว่าท่านจะเดินทางมาเมืองหลวงไม่ใช่ง่ายๆข้าวเพียงมื้อเดียวข้าเลี้ยงได้ ข้าไม่มีเงินจะกลับ ข้าจ่ายค่าเดินทางให้อาเฟยกัดฟันกรอด ชายผู้นั้นเหลือบไปยังอาเฟยทันใดนั้นเขาก็กำมือขึ้นคานวะข้าอยากจะอยู่รับใช้คุณหนูเพื่อขอข้าวประทังชีวิต ซีไม่มักกล่าวเสมอว่านางอยากเดินมาทางดูเมืองหลวงว่าเป็นอย่างไรหากเกิดใหม่นางคงจะชอบที่นี่ เขาอยากอยู่ในที่ที่นางชอบ เจียงซื่อคาดไม่ถึงว่าเรื่องราวจะกลายมาเป็นเช่นนี้นางลังเลอยู่ครู่หนึ่งแล้วกล่าวว่าข้าไม่รับคนไร้ประโยชน์ ชายผู้นั้นยิ้มอย่างมั่นใจข้าฆ่าคนได้ ตอนที่เก้าสิบสองวัดหลิงอู้ ทันทีที่ชายผู้นั้นกล่าวเช่นนี้แม้แต่ลมที่พัดเข้ามาในลานก็ดูเยือกเย็นลง อาเฟยนำมือแตะคางของเขาโดยมิรู้ตัวจู่ๆเขาก็รู้สึกว่าโชคดีเหลือเกินที่เขาสามารถเดินทางกลับมาเมืองหลวงได้อย่างปลอดภัย เหตุใดเขาจึงเอ่ยออกมาว่าความสามารถพิเศษของเขาคือฆ่าคนเป็นออกมาได้อย่างง่ายดาย ข้าฆ่าคนเก่งชายผู้นั้นมองไปที่เจียงซื่อและเน้นย้ำอีกครั้ง อาหมานก้าวไปข้างหน้าและตำหนิเจ้านี่แปลกยิ่งกล่าวเรื่องการฆ่าคนต่อหน้าคุณหนูเราสมควรแล้วหรือ แม้ว่าคุณหนูของพวกนางจะกล้าใช้มีดแทงกุ้นบุรบุตรโดยมิเปลี่ยนสีหน้าได้แต่เรื่องนี้ก็มิอาจให้คนนอกรับรู้ ชายผู้นั้นเพิกเฉยต่อคำกล่าวของอาหมานเขายังคงจ้องไปที่เจียงซื่อ การดื่มสุราตลอดทั้งปีนี้ทำให้เขาสับสนได้แต่สตรีคนหนึ่งที่ส่งจดหมายดังกล่าวให้เขาทั้งๆที่อยู่ห่างออกไปหลายร้อยลี้เขาเชื่อว่านางต่างจากสตรีทั่วไป ตกลงถ้าเช่นนั้นตั้งแต่นี้ไปคงต้องรบกวนฉินเจียงจวินด้วยเจียงซื่อย่อเข่าลงเล็กน้อย ชายผู้นั้นดูเหมือนจะถอนหายใจด้วยความโล่งอกแม่นางเรียกข้าว่าเหล่าฉินเป็นพอฉินเจียงจวินนั้นผู้คนคงเรียกเพื่อล้อข้าเล่นไปเท่านั้น เหล่าฉินต่อจากนี้เจ้าอาศัยอยู่ที่นี่อาเฟยแล้วเจ้าเล่า อาเฟยมองไปรอบๆเรือนเล็กสะอาดสะอ้านมีร่มเงาของต้นไม้เขียวชอุ่มท่ามกลางฤดูร้อนมีดอกบัวปลูกไว้ในสมันเป็นสถานที่ดีมากเขาไม่เคยอาศัยที่ดีเช่นนี้มาก่อนเลย ประกายการต่อสู้อย่างสับสนปรากฏผ่านดวงตาของอาเฟยจากนั้นเขาจึงยิ้มและโบกมือข้าขออยู่อย่างที่เคยแล้วกัน ข้าบอกคุณหนูตามตรงว่าบัดนี้มีพี่น้องหลายคนมาอยู่กับข้าสะดวกยิ่งหากให้พวกเขาคอยสืบข่าวให้ที่นี่ข้าจะเดินทางมาวันละครั้งก็พอ งั้นก็ดีวันพรุ่งนี้ข้าจะออกไปข้างนอก เจ้ากับเหล่าฉินเตรียมตัวให้พร้อม ชั่วพริบตาวันรุ่งขึ้นก็มาถึง แสงแดดเจิดจ้าปกคลุมทุกสิ่งด้วยสีทองบนท้องฟ้าไม่มีเมฆแม้แต่ก้อนเดียวเงยหน้าเห็นเพียงท้องฟ้าสีครามเป็นอากาศที่เหมาะสมจะออกไปข้างนอกยิ่ง เจียงจั้นนั่งตัวตรงบนหลังม้าเสื้อคลุมสีขาวนวลดุจดวงจันทร์ทำให้เขาดูหล่อเหลามีเสน่ห์ขึ้นดึงดูดสายตาของหญิงสาวนับมิถ้วน เขาคุ้นเคยกับการถูกจ้องมองเช่นนี้มานานแล้วจึงมิได้รู้สึกอึดอัดใจเขายิ้มเห็นฟันขาวอย่างเรียบร้อยให้แก่หญิงสาวในรถม้าน้องสี่วันนี้อากาศดีนัก ประเดี๋ยวเมื่อถึงชานเมืองไม่มีผู้ใดแล้วพี่จะพาเจ้าขี่ม้า อาหมานโผล่ศีรษะออกมาแล้วกล่าวอย่างไม่พอใจว่าคุณชายรองเจ้ากะคุณหนูขี่ม้าไม่เป็นและไม่ควรจะขี่ม้าตัวเดียวไปกับท่าน อย่าได้รั้นเลยเจ้ากะ เจียงจั้นเบะปาก บ่าวรับใช้เหล่านี้มิรู้ว่าไปเอาความกล้าเช่นนี้มาจากที่ใดอะไรที่ทำให้เขาไม่พอใจได้ก็มักจะทำออกมาเช่นนั้น น้องสี่ดูแลบ่าวรับใช้ของเจ้าบ้างสิ กล้ากล่าวกับข้าเช่นนี้การที่เขามิอาจพาน้องสาวขี่ม้ากินลมด้วยได้จึงทำให้คุณชายรองเจียงอารมณ์ไม่ดีนักเขาจึงรีบกล่าวโทษบ่าวรับใช้ขึ้นมาทันที บ่าวกล่าวตามจริงเจ้ากะ เจียงซื่อดีดหน้าผากของอาหมานเบาๆด้วยนิ้วและกล่าวว่าอย่าต่อปากต่อคำกับคุณชายรอง เจียงจ้านเหลือบมองอาหมานเบาๆด้วยสีหน้าเย่อหยิ่ง ช่วงเวลาจริงจังน้องสี่ยังคงเข้าข้างเขาเสมอ อาหมานกลอกตานำมือกุมหน้าผาก เป็นถึงคุณชายรองต้องการเอาชนะเพียงบ่าวรับใช้น่าชื่นชมเสียจริง สารทีสวมหมวกใบใหญ่ปิดบังแดดเขาบังคับรถม้าตั้งแต่ในเมืองกระทั่งออกไปเขตชานเมืองได้อย่างราบรื่นตลอดเส้นทาง ผู้นั่งข้างสารถีคืออาจีบ่าวรับใช้ของเจียงจั้น อาจีแอบมองสารถีอยู่เนิ่นนานแล้วเขาเกิดความสงสัยในใจว่าสารถีในจวนเปลี่ยนคนตั้งแต่เมื่อไรกัน สารถีจับจ้องไปที่ด้านหน้าโดยมิเปลี่ยนสีหน้าและมิสนใจสายตาที่อยากรู้อยากเห็นของอาจี สารถีผู้นี้คือเหล่าฉินนั่นเอง น้องสี่ คิดอย่างไรจึงอยากเดินทางไปวัดในเมืองเล็กๆเช่นนั้นในเมืองหลวงมีวัดมากมายทั้งใหญ่และเล็กเจียงจั้นมักกล่าวมากความเสมอเมื่ออยู่ต่อหน้าน้องสาวผ่านไปไม่นานเขาก็เริ่มกล่าวขึ้นอีกครั้ง ว่ากันว่าวัดนั้นศักดิ์สิทธิ์ยิ่งเจียงซื่อหยิบผ้าเช็ดหน้าออกมายื่นให้พี่รองเช็ดเหงื่อหน่อยเถิด เจียงจั้นไม่ได้รับไปไม่เป็นไรหรอก ประเดี๋ยวก็ไหลออกมาอีก น้องสี่ช่วยหยิบลูกสาลี่ให้ข้าดีกว่า เขากัดสาลี่ทรงกลมเข้าไปคำหนึ่งจนน้ำล้นออกมาเจียงจั้นถอนหายใจออกมาอย่างสบายใจ การมีน้องสาวเป็นเรื่องดีเสียจริงจู่ๆนางก็อยากจะไปถวายธูปเทียนที่วัดทำให้เขาไม่ต้องไปร่ำเรียนตั้งหลายวัน เมืองชิงหนิวอยู่มิไกลจากเมืองหลวงมากนักพวกเขาเดินทางไปถึงเมื่อฟ้าใกล้มืด มีโรงเตี๊ยมเพียงสองแห่งในเมืองเล็กเช่นนี้สำหรับคุณชายรองซึ่งคุ้นเคยกับความเจริญรุ่งเรืองในเมืองหลวงเขาทนอยู่ไม่ได้ น้องสี่เราตรงไปที่วัดหลิงอู้กันเถิด ป่านนี้แล้วพวกเขาน่าจะไม่ให้เข้าสักการะแล้วล่ะ เราค่อยเดินทางพรุ่งนี้เถิด ตกลงลำบากหน่อยนะน้องพี่เจียงจั้นเข้าพักในโรงเตี๊ยมที่ดูใหญ่กว่าหลังจากจัดการทุกสิ่งเรียบร้อยแล้วเขาจึงพักผ่อนลง มีสถานที่ปลอดภัยมากมายในโรงเตี๊ยมเช่นนี้ยามค่ำคืนมีชายหนุ่มคนหนึ่งแอบเข้ามาพบกับเจียงซื่อซึ่งเขารอมาก่อนหน้านี้แล้ว คุณหนูข้าได้ทำการสอบถามคร่าวๆแล้วไม่เคยได้ยินผู้ใดในเมืองกล่าวว่าบุตรสาวตนหายไป ชายหนุ่มผู้นั้นก็คืออาเฟยภายใต้คำสั่งของเจียงซื่อเขาจึงได้รีบล่วงหน้าไปก่อนหนึ่งวันและพักที่โรงเตี๊ยมอื่น คำตอบของอาเฟยทำให้เจียงซื่อดูมืดมนลงเล็กน้อย ในเมืองเล็กๆเช่นนี้นับประสาอะไรกับเรื่องสูญเสียบุตรสาวแม้จะมีไก่สองตัวหายไปเกรงว่าคงเป็นหัวข้อสนทนาไปอีกพัก ในเมื่ออาเฟยสืบเรื่องไม่ได้ความนั่นหมายความว่าหญิงสาวผู้นั้นไม่ได้มาจากเมืองชิงหนิว วัดหลิงอู้อยู่ในเมืองชิงหนิวแต่หากหญิงสาวไม่ใช่คนเมืองนี้ขอบเขตการตามหาจะกว้างขึ้นมาก เอาเช่นนี้พรุ่งนี้เจ้าจงไปสืบมาต่อที่ในเมืองหากข้าไปที่วัดหลิงอู้แล้วได้ความอย่างไรจะให้เหล่าฉินส่งข่าวไปให้ อาเฟยพยักหน้าอย่างคนไหวพริบดีและจากไปอย่างเงียบๆโดยมิถามคำถามเพิ่มเติม เจียงซื่อนั่งอยู่คนเดียวสักพักด้วยความเหน็ดเหนื่อยจากการเดินทางทำให้นางอ่อนล้าและเอนกายลงนอน เช้าวันต่อมาอากาศยังคงดีดังเดิม เมื่อพวกเขาเดินทางมาถึงที่วัดหลิงอู้ก็พบว่าวัดเล็กๆแห่งนี้เต็มไปด้วยธูปมากมายผู้แสวงบุญจำนวนมากต่อแถวเข้าไป เจียงซื่อมองดูผู้แสวงบุญเหล่านั้นอย่างละเอียด จากการแต่งกายจะเห็นได้ว่าผู้แสวงบุญส่วนใหญ่เป็นคนธรรมดานอกจากนี้ยังมีผู้แสวงบุญสวมชุดผ้าแพรซึ่งเดินทางมาด้วยรถม้าหรือเกวียนคาดว่าจะมาจากที่อื่น เจียงจั้นทุ่มเงินจำนวนมากไปซื้อธูปพระสงฆ์ยินดียิ่งรีบจัดห้องให้สามห้อง สามเณรอายุเจ็ดแปดขวบนำทางพวกเขาไปเจียงซื่อจึงเยถามว่าเอนน้อยคนจากที่ใดมาจุดธูปถวายมากกว่ากัน สามเณรตัวน้อยได้รับขนมรังไหมหนึ่งไปเขามองดูเจียงซื่อค่อนข้างเป็นมิตรมากทีเดียว จึงกล่าวอย่างฉะฉานว่ามากทุกที่นอกจากคนในเมืองชิงหนิวแล้วผู้คนจากเมืองใกล้เคียงก็เดินทางมาด้วย คนจากตระกูลเศรษฐีผู้ดีเดินทางมาที่นี่บ่อยหรือไม่หากวันนี้ได้บังเอิญพบข้าจะได้ผูกมิตรสักหน่อย มีสิบุตรสาวของเหยียนหยวนไว้แห่งหมู่บ้านเหยียนบุตรสาวของนายท่านหลี่แห่งหมู่บ้านต้าหยางสามเณรน้อยใช้นิ้วชี้นับรายชื่อแล้วยิ้มหวานให้เจียงซื่อบุตรสาวของพวกเขาเหล่านี้เดินทางมาปีละหลายหนเชียว เจียงซื่อจดจำชื่อเหล่านี้ไว้อย่างเงียบๆสามเณรน้อยหยุดลงห้องของพวกท่านถึงแล้ว เจียงจั้นชี้ไปที่ห้องด้านในห้องนั้นมองจากหน้าต่างไปเหมือนจะดีและเงียบที่สุดให้ข้าและน้องสาวพักตรงนั้นได้หรือไม่ สามเณรน้อยส่ายหน้ามีผู้บริจาคอื่นพักอยู่ที่นั่นแล้ว เจียงจั้นขมวดคิ้ว วัดเล็กๆเช่นนี้มีห้องพักเพียงไม่กี่ห้อง อีกทั้งยังมีคนแย่งห้องดีๆไปอีก ผู้ใดกันนะที่แย่งห้องดีเพียงนี้ไป คุณชายรองเจียงกำลังครุ่นคิดจู่ๆประตูห้องพักนั้นเปิดขึ้นในทันที หนึ่งขนมรังไหมขนมพื้นบ้านของมณฑลเสฉวนมีประวัติศาสตร์ยาวนานถึงร้อยปีรสชาติหวานกรอบเป็นเอกลักษณ์เหมาะสำหรับทำช่วงปลายฤดูใบไม้ร่วง